สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับข่าวสารจากเสียงวิหคนะครับหมอลำเสียงวิหคปีที่สี่ ล่าสุดนะครับผ่านพ้นไปแล้วกับคอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่นะครับที่บ้านกุดนาค้อตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผ่านพ้นไปกับอยอดจตุปัจจัยด้วยนะครับแล้วก็การแสดงสด ที่หน้าเวทีนะถือว่าคนเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็ให้การต้อนรับดีมากๆก็บอกแล้วไงว่าอุดรธานีเขารักเสียงวิหค ยอดจตุปัจจัยพี่น้องหน้าเวทีบ้านกุดนาคอนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะ สองหมื่น กว่าบาทนะครับยังไงก็ต้องขออนุโมทนาสาธุตรงนี้ด้วยนะครับนะเฮงเฮงปังปังไปเลยนะครับเสียงวิหค ทำด้วยใจใจรักในการร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนเพลงนะครับแฟนเพลงก็มอบความสุขให้กับ วงหมอลำเสียงวิหค เช่นกันนะครับเราทำดีเราสู้นะครับเราย่อมได้ผลดีตอบแทนกลับคืนมานะครับ องค์กรที่ทำความดีองค์กรที่นำแต่สิ่งดีๆมอบแต่พลังบวกให้กับมิตรรักแฟนเพลงก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนเช่นกันไม่ว่าจะบุญกุศลใดก็แล้วแต่นะครับที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะจะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเราจะร่วมกันนะครับแล้วก็จะนำบุญกุศลเหล่านี้นะครับ ไปถวายนะครับแล้วก็ไปบริจาคนะแล้วก็นำสิ่ง เหล่านี้นะครับจากการที่สร้างบุญกุศลจากเหล่าแฟนคลับมิตรแฟนเพลงเนี่ย นำไปเพื่อ ทำบุญนะให้กับ อะไรต่างๆใดๆนะครับแล้วแต่องค์กรเนาะยังไงก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมองเห็น สิ่งดีๆสำหรับองค์กรต่างๆนะครับที่ รวบยอดนะครับเก็บยอดจตุปัจจัยต่างๆเพื่อสร้างกุศลผลบุญอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องทานอะไรอย่างนี้ถ้าทำได้ก็ทำนะครับจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะเราไปรับชมคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะได้ทั้งความม่วนความสุขแล้วก็ได้บุญไปตามๆกันนะครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีจากพี่ๆน้องๆชาวอุดรธานีนะครับมันเป็นเรื่องของความรักของตัวศิลปินนะครับถ้าเขาไม่รักศิลปินเขาคงไม่ทำนะ เพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยตอบโจทย์กับ คนที่เข้ามาดูในเรื่องของอ่าความจริงใจความรักที่มีให้กับแฟนคลับนะครับ น้องเบิร์ดนครินทร์หรือบ่าวเบิร์ดเนี่ยก็เป็นแอดมินหมอลำเสียงวิหคถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆเลยนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับชาวเหล่าแฟนคลับเสียงวิหคนะครับได้อัปเดตกันนะครั้งนี้เนี่ยเราไปเจอกันที่อุดรแล้วนะครับก็ผ่านพ้นกันไป เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตว่าจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวแอดดิวจะนำมาบอกพวกท่านอีกทีละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นที่ น่าชื่นตาบานนะครับสำหรับคนที่เป็นศิลปิน แล้วก็ความภูมิใจของศิลปินที่ได้พบปะกับแฟนคลับเนี่ยมีความภูมิใจอย่างมากเลย เพราะว่าแฟนคลับที่ไปอยู่หน้าฮ้านนะหรือหน้าเวทีเนี่ย ทุกคนต่างมีความสุขแล้วก็ได้ความสุขกลับบ้านไปนะครับ เพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยเขาได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็น professional หรือเป็นมืออาชีพมากๆ ในการที่จะให้ความสุขกับเหล่าแฟนคลับนะครับ เป็นผลดีจริงๆนะสำหรับการที่ไปรับชมเสียงวิหค นะเพราะว่าวงวงนี้เนี่ยเป็นวงที่คุณภาพ เป็นวงที่ใครๆก็อยากที่จะร่วมงานด้วย แล้วก็เป็นที่พูดถึงมากๆนะแต่กระแสดราม่าต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยตรงนี้เราอยากให้ตัดออกไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ศิลปินต้องพบเจอเป็นที่ปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมดา เพราะว่าศิลปินก็ต้องออกมาแก้ไข แล้วก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อเจอดราม่าเจอปัญหาทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับนะเราอยากให้มองแต่สิ่งที่ดีๆเราอยากให้มองถึงบุญกุศลที่เราร่วมกันสร้างให้กับองค์กรนะครับ เราอยากให้ทุกคนมองเห็นสิ่งดีๆ และมองภาพดีๆ ที่เสียงวิหคมีให้กับพวกเรานะครับไอสิ่งดราม่าทั้งหลายแหล่ตัดออกไปได้เลยนะ ยังไงยอดจตุปัจจัยพี่น้องที่ทำให้กับ พี่น้องชาวเสียงวิหคเนี่ยที่หน้าเวทีบ้านกุดนาค้อตำบลตาดทองศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเนี่ยถือว่าเป็นเงินจำนวนที่ถือว่าโอเคมากๆเลย สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าใครอยากรู้ตัวเลขเนี่ยสามารถไป รับชมติดตามที่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้เลยนะครับบ่าวเวิร์ดก็จะดูแลเพจนี้อยู่นะ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ